ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะ เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Challenge นะครับ New Season Tournament นะครับ ก็คือเล่นอันนี้นะครับผม นะ วันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะ มีหลายคนนะครับ ไม่ใช่เลยหรอกที่ผมรีบอัดคลิปนี้ ปกติผมจะอัดคลิปประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ปกติผมจะอัดคลิปเวลานั้นนะ แบบว่าบรรยากาศมันจะเงียบไหมตอนนี้ เสียงดังวุ่นวายไปมากเลย นะครับ ประเด็นหลักที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ มาดูนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม เมสซี่มันโผล่มาได้ยังไง สักครู่นะเพื่อนๆนะ ถือว่า ถือว่า เออเบาๆเนี่ย มากันต่อครับผม นะ สองสามคลิปที่แล้วนะ ผมก็ลงโรนัลโดมาประกาศขายนะ ทั้งทั้งที่ผมไม่ได้เป็นคนขายออก แม้แต่นิดเดียว เวลเก้าสิบเก้าอ่ะ stat เก้าสิบเก้าอ่ะ ค่าพลังอ่ะ เก้าสิบเก้า ใครจะโง่ลบออกใช่ไหมเพื่อนๆ ดูดิ แม่งให้ผมมาซื้อใหม่อ่ะ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยเว้ยที่จะต้องแบบมามาซื้อใหม่อ่ะ ทั้งๆที่นักเตะมันอยู่ในทีมเราอยู่แล้วอ่ะ โคตรเซ็งเลยนะ อ่ะช่างมันผ่านไปผมไม่ซื้อแล้วเมสซี่นะ โรนัลโดก็ไม่ซื้อแล้ว ถึงแม้ว่าผมจะเป็นสาวกของโรนัลโดก็ตาม แต่เสียใจจริงๆ ดราม่านิดนิดหน่อยนะ ทีมนะครับ ผมเลือกได้อาร์เซนอลนะ มันสุ่มให้นะ ผมเพิ่งรู้นะว่าไอตัวเนี้ย ฮาแวร์ตเนี่ย คายฮาแวร์ตใช่ไหม ในเกมตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่พอๆกับชลาตันเลย แทบจะตัวใหญ่ที่สุดในทีมเลยนะ สำหรับในเกมนะ แต่ตัวจริงอ่ะทำไมมันผอมบางเหมือนตัวเล็กๆเอง นะครับ แต่ พออยู่ในเกมตัวใหญ่มากไอ้ตัวเนี้ยคายฮาแวร์ตเนี่ย อย่าพูดร่ำทำเพลงไปเลยเข้าเกมเลยดีกว่า ตอนนี้นักเตะที่ stat เยอะสุดก็จะเป็นฮาแลนด์กับ กับใครนะ เอ็มบัปเป้นะ ตัวหลักเลยนะ สมัยนี้พศนี้ต้องสองสองตัวนี้เท่านั้นนะ สำหรับกองหน้านะครับ มาเริ่มเกมกันเลยนะ ผมเล่นอาร์เซนอลนะ ฝั่งตรงข้ามได้บาร์เซโลนาว่ะ เฮ้ย มันยิงเลยเว้ย เดี๋ยวมาเจอคายฮาแวกหน่อย ป๊าบ ผมก็จะเล่นลูกสูตรแบบเดิมนะครับเพื่อนๆนะ ดูดิตัวใหญ่มากเลย ดูดิ ตัวใหญ่มาก ยิงไปก่อน ไม่เข้า โอ้ ตายแล้ว โทมัส ปาเต ฮาแวร์ตตัวใหญ่มากเลยอะ เสียอย่างเดียว stat น้อยไปหน่อย เอ้ยเกือบ ผมจะหมุนอนาล็อกตลอดเลยนะ มาเทคนิคนี้มาดูกัน ฟ้าบ มาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็มาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็มาอย่างนี้ปึ๊บเรียบร้อยครับ โอ้โหไม่เข้าอะไรวะเนี่ย คายฮาวเวต โอ้โหอุตส่าห์พลิกบอลหลบมาสวยนะ เห็นไหมเพื่อนมันตัวใหญ่กองหน้าตัวเป้าตัวใหญ่มันจะ มัน เออมันจะเหนียวไปไหนวะ กองหน้าตัวใหญ่นะครับมันก็จะ พักบอลเปลี่ยนบอลได้ง่ายนะเพื่อนๆนะ ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็มงเข้าธรรมดานะครับเกือบไม่เข้าด้วย เดี๋ยวเขาจะใช้สูตรไหนเล่นกับผมนะ เขาใช้เปิดยาวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ยปล่อยโล่งเลย โอ้โห เพื่อนเพื่อน ไอทีมเราอยู่หลังเพียบเลยนะเพราะว่าผมกด รับบอลนะขอตั้งเกมก่อนนะ ปึ๊บมาอย่างนี้ปึ๊บ มาอย่างนี้ปึ๊บโอ้โห คนละเรื่องเลย เมื่อกี้กองหลังเขาตัวใหญ่วะชื่ออะไรวะ ไม่เอานะใจเย็น ปั๊บ มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ คายฮาวเวตเรียบร้อยครับอื้อหือมันมีตัวซ้อนนะถ้าไม่มีตัวซ้อนแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้
Defender regains possession, and now they're going to try and
มองกลับหลังไปก่อนไม่ต้องรีบเอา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  ทำไมมันไม่รับบอลวะน่ะ โอ้โห อะไรวะงงวะ เกิดอะไรขึ้น
Towards a penalty spot.
เป็นไงเรียบร้อยโดนตีเสมอ โอ้ คนจะโดนนะเนาะ อ่ะมาดูภาพช้าแล้ว งงเลยครับ ปึ๊บ ไม่มีตัวสอดขึ้นมาเลยว่ะคาแวะเอ้ย เรียบร้อยครับ
It's one one. Both teams have cancelled each other out.
มาจังหวะนี้
Things are so close. Can this second half result in one team?
ฮาแวต อืมไปนู่นก็ได้วะ
The ball forward.
อือหือแรงไป เสียดายจังเสียดายโอกาสจริงๆ
Plays it short.
ซอริบอล
Koundé in possession.
And he's won it back for his team.
จ่ายบอลยังไม่ตรงคนเลย
Havertz in possession.
ไป ถอยไปตั้งรับไป
Passing the ball really well. To get ahead in this game, they need to shut out the opposition.
ไม่เอานา เรียบร้อยครับ โดนยิง
Lewandowski.
ปะ โถเอ้ย
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
อะไร กันครับเนี่ ย ครึ่งหลังเล่นแปลกมาก เกมนี้มีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงมากเลยนะครับ ปึ๊บมาอย่างนี้ ผมงงอ่ะ มันจ่ายบอลไม่ตรงว่ะ ดูดิกายเบียเจซุสนะครับ มันพลิกบอลไม่ได้นะ หาบอลไม่เจอเลยนะ ไม่เหมือนตัวใหญ่ๆอย่างคายฮาแวร์ตนะ
Saliba with a tackle.
ผมว่ามีสิทธิ์แพ้สูงแล้วแหละ เอาบอลดีๆดีโอ้โห จ่ายบอลปุ๊บเสียปั๊บ
To win the game.
อะไรกันครับเนี่ย
Here's Lewandowski. Oh, good save by the goalkeeper.
มาบุกครั้งสุดท้าย ดูดิ จ่ายบอลอย่างนี้ยังจ่ายไม่ตรงเลยอะไรวะ
Steal the ball.
ปิดตั้งตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าวะ
This is Martinelli. Araujo with a tackle.
โอ้ โห อะไรก็ไม่เข้าข้างเลยนะวันนี้นะ โอ้โห โอ้โห
Like their time wasting, the fans like to see this.
เรียบร้อยครับ อื้อหือ สามประตูรวด
That goal, his second of the match.
งงว่ะ
A great goal there.
งงมาก
Here's how he found the net.
อ้าว แพ้ก็คือแพ้ครับ
Going to be a team substitution today.
โอ้โห จ่ายบอลไม่ตรง งงว่ะ
This team needs to find a way back into the match.
โอ้โห จ่ายเหมือน จ่ายทิ้งทิ้งทิ้งทุยทิ้งทิ้งขว้างๆอ่ะ อะไรวะเฮ้ย เรียบร้อยครับ เกมแรกแพ้ โอ้ย เสียงเซ็งเลยนะ อยู่ๆก็รูปเกมเสียเปรียบซะงั้นอ่ะ อ่ะ มาอีกสักเกมหนึ่งครับ เสมอหนึ่งชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ อืม อย่างเซ็งเลยนะเมื่อกี้นะ มัวคิดแต่เรื่องโดอยู่นะ แล้ววันนี้ก้าวไกลโดนยุบอีก โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยนะครับวันนี้นะ กลั่นแกล้งกันได้ เมืองไทย อ้าว เรียบร้อย น่า น่าจะเล่นไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย น่าจะไปเล่นโหมดออนไลน์ปกติก่อน อ่ะ ลองดูอีกทีนึง ติ๊กตอก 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 มาไหม มาไหม ไม่น่าจะมาแล้วนะ เสียเวลาแล้วเนี่ย ไม่มาวะ เอาไปเล่นโหมดปกติก่อน มาเพื่อนๆ ถ้าแพ้อีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแล้วนะเนี่ย เสี่ยงกับการตกไปอยู่ tier สองมาก ทีมใครเนี่ย ไม่ใช่ทีมผม
Welcome to this Dream League live game.
มา
Two teams are going head to head. What will be the result?
ตามตามสเต็ปครับ ต้องปรับนักเตะหน่อย ไป เจนคุก โอ้โห แล้วทำไมไม่กดวันนี้อ่ะ เสียเวลานะเนี่ย คลิปมันก็ยาวอยู่แล้ว โอ้ เสียเวลา มาครับเพื่อนๆครับ
Time for this fixture
ฟ้าบจังหวะนี้
to get underway.
ฟ้าบ ปึ๊บ ซาร่า
Get it back inside.
เฮ้ย โรดิโก้วิ่งอย่างเร็ว ยิงไปก่อนโอ้โห
Rodrigo on the move. What a chance!
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ยิงก็ไม่ดีอะไรก็ไม่รู้ วุ่นวายไปหมดเลยนะวันนี้นะ เออเว้ย แปลกมากเลยเว้ย ดูดิ
That's great determination.
จ่ายทิ้งจ่ายขว้างมากเลยนะ ดูดิ
Oh, and dispossessed there.
ครองบอลยังไม่ถึงหนึ่งวิเลย เสียแก หัวเริ่ม เริ่มจะหัวร้อนละ ใช้สูตรนี้ผมดูทรงแล้ว ถ้ามันขึ้นนำนี่มันเล่นสูตรนี้แน่นอนเลยอะถ่วงเวลา
It's with the striker now.
เกือบมัน ดูทรงแล้ว อย่าให้มันขึ้นนำเด็ดขาด ถ้าขึ้นนำนี่มันถ่วงเวลาแน่
Did well to win the ball back.
ปึ๊บ ปึ๊บ มาอย่างนี้
Tries the long pass.
ไป กระชากหนี กระชากหนี
His feet.
จังหวะนี้เดียวๆแล้ว
Trouble here.
จังหวะนี้ไม่เข้าก็โง่มาก
So the first goal today.
<laughs> เรียบร้อยครับผม
Great work from the player there.
ขึ้นนำแล้ว
To get more.
ผมขออนุญาตไม่ดูภาพช้านะ
Great goal.
เพราะคลิปมันจะยาว อ้าว ถึงกับออกเลยวะ ยิงแค่ลูกเดียวเอง ปัดโถเอ้ย ไม่รู้จะซื้อนักเตะตัวไหนมาละตอนนี้ เต็มไปหมดเลย แถมโดกับเมสซี่โดน พูดแล้วเจ็บใจ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม